กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องภายในและต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเชียงน้อยอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้บ่าวเชียงได้มาบ้าน ห้วยทองเมืองไซบุรี แขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะมีอีกครอบครัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะซึ่งอยู่นำกันสองคน ผัวเพิ่นน่ะจากไปทำงานอยู่ต่างประเทศเนาะ แต่ว่าเรื่องการติดต่อหรือว่าจั่งใดเนาะ บ่าวเชียงก็ยังบ่ทันได้รู้รายละเอียดเนาะพี่น้องเนาะ ว่าครอบครัวของน้องเพิ่นนี่ เป็นอยู่จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะก็บ่าวเชียงก็สิเข้าไปถามครอบครัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็บ่าวเชียงก็ได้เข้ามาฮอด มาถึงแล้วเนาะพี่น้องบ้าน ห้วยทองเนาะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องเนาะก็บ่เชียงก็สิได้เข้าไปสอบถามเนาะว่าเพิ่นอยู่นำกันจักคนเนาะพี่น้องเฮือนซานเพิ่นก็ยังบ่ทันแล้วเนาะ แต่บ่เชียงก็สิเข้าไปสอบถามเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าสบายดีน้อง
สบายดี
เจ้าเจ้าเนาะ เดี๋ยวไปนั่งข้างในนั่นก็ได้เนาะ
นี่บอก
โดยนั่งลงเด้อยันว่าเจ้าอันนั้นอุ้มลูก เนาะ เจ้าเนาะอัน อยู่นำกันจักคนเนาะตอนนี้ฮะ
สามคนแม่ลูกนี่แหละ
สามคนบ่
แม่น
โอ้โดยเด้ออันชื่อหยังเนาะตอนนี้ฮะ
ตอนนี้หาซื้อแป๋
น้องเป๋เนาะอายุเท่าไหร่เนาะ
28
28เนาะ
แม่น
อ๋อโดย ตอนนี้อยู่นำกันสามคน
สามคน
เอาผัวได้ใช่บ่มีบ่
ผัวข้อยอันอยู่ไทยแต่ว่าอันยังบ่ได้แต่งบ่ได้แปลงเพิ่นเป็นคนไทย แต่บ่รู้จักว่าเพิ่นสิมานำยังบ่ได้คุยกันเรื่องมา
อ๋อผัวมัน ก็คือลูกสองคนนี่เป็น
อันเนี้ยพ่อเขาตาย
ลูกระเบิดบ่ อ๋อตอนนี้
แต่เลิกกันแล้วจังตายพ่อของผู้นี้
อ๋อตอนนี้สรุปก็คือน้องนี่ได้สองคนบ่
แม่น
แต่ว่าอันพ่อของผู้นี้นั่นเพิ่นเสียแล้วเนาะ
ลูกคนละพ่อ แม่น
อันน้องคนนี้นั่นคือ ตัว
ลูกคนไทย
ลูกคนไทยเนาะ
แม่น
อ๋อโดย เจ้า เป็นหยังคือได้กันขาดแบบติดคือห่างติดต่อกัน
แบบอันน้องโซ่น้องหยังกะอยู่พุ่นกะห้องเช่าห้องหยังเวลาน้องเจ็บน้องเป็นกะ ผัวกะเผาก็เลยสงสารผัวก็เลยมาแต่ยังบ่ได้ปะกัน
อ๋อตอนนี้บ่
แม่น ถ้าสมมุติข้อยอยู่กะแบบ ผัวไปหาเงินบ่ได้ก็เวลาข้อยโซแล้วผัวต้องเบิ่ง
อ๋อโดย อ๋อก็คือตอนนี้น่ะเพิ่นติดต่อมาหาอยู่บ่
โทรมาอยู่
โทรมาอยู่บ่
แม่น
ก็สรุปแล้วตอนนี้อยู่นำกันแค่
สามคน
สามคนเนาะ
แม่น
แต่เพิ่นอันพ่อของน้องนี่เพิ่นสิข้ามมาอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
ก็ถ้าวิทย์หนี้วิทย์สินก็สิมาเพราะว่าเอาเงินนั้นไปปัวน้องผ่าตัดน้อง
โอ้ อ้าวน้องเป็นหยังตอนนี้ฮะ
ม่านแตก ไปคลอดลูกเลยม่านแตก
โอ
เพราะว่าน้องป่วยตลอดเดะซะ
้ โดยอ๋อ
ได้ผ่าตัด ผัวก็เลยติดหนี้หักเงินหักษาเอาเงินเฒ่าแก่ไปก่อน
ตอน โดยตอนนี้หายดีแล้วบ่ตอนนี้ฮะ
เฮ็ดเวียกหนักก็ยังบ่ค่อยได้ น้องแบกแล้วหัวมันนั่นก็เจ็บน้องก็ลืมว่าน้องผ่าตัด
โอ้โดย มันคล้ายๆบ่แผลมันยังบ่อันนี้เนาะน้องเนาะ
แม่น เฮ็ดหนักบ่ได้ หิวน้ำฮดผักฮดหยังก็อยากหาให้ลูกได้กินมันบ่มีสายดึงเข้า เพิ่นก็ให้ต่อน้ำแต่ว่าน้องบ่มีเงินซื้อสาย
โดย การกินการอยู่นี่เป็นจั่งใดตอนนี้อยู่กันสามคนนี่
กินข้าวกับไข่หน่วยหนึ่งมื้อนี้ก็ได้
กินข้าวเนาะ
แม่น
ข้าวหน่อยหนึง ข้าวน้ำนี่มีกินอยู่บ่ตอนนี้ฮะ
ก็เอื้อยช่วยเหลือเบื้องต้น
อ๋อโดย
เพิ่นก็ลูกเพิ่น แต่เอื้อยน้องก็บ่ได้หะบ่ได้อันไล่หนีดอกแต่ผู้ข้าอย่างนี้ออกมาเองเพราะว่า
โดย
เพราะว่าลูกเพิ่นก็หลายบัดลูกน้องอีกก็เลยออก
โดย เนาะ แต่ว่าพี่อัน น้องเป็นคนบ้านนี่เลยบ่
เป็นคนบ้านนาม่วง
เป็นคนบ่แม่นคนบ้านนี่บ่อ๋อย้ายมานี่ได้จักปีแล้ว
แม่น ประมาณตั้งแต่พ่อแต่แม่ก็ประมาณ5-6 ปีนี่แหละ
5-6 ปีเนาะ
แต่เพิ่นซื้อดินให้แต่ดินน้องชาย บัดนี้น้องชายสงสารเอื้อยเอื้อยโซเอื้อยหยังก็เลยยกดินให้
โอ้โดย เนาะ เป็นพี่น้องเลย
พี่น้องมีกัน7 คนแต่ว่าอยู่ไผอยู่มัน
อ๋อพี่น้องเพิ่น
อยู่คนละบ่อนละที่
การช่วยเหลือหยังนี่เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงอยู่บ่
ตอนนี้เพิ่นเอาข้าวให้น้อง เอาไข่ข้าวมาให้สอบหนึ่ง
อ๋อโดย
แต่เพิ่นพ่อแม่ก็บ่มีพ่อเพิ่นก็เอาเมียใหม่แม่ตายแต่หึงแล้ว
เอาพ่อของน้องบ่
แม่น
แต่ว่าแม่นเสียแล้วเนาะ
เสียแล้ว
พ่อได้เพิ่นติดต่อมาหาอยู่บ่หาน้องอยู่บ่
เพิ่นก็ดนๆมาเทื่อหนึ่งเพิ่นก็บ่มีคือกัน สุคนสุบ่มีอ่ะ
โดย อันนอกจากมาที่อยู่ ฝั่งอันปูประเทศไทยนั่น จักปีแล้วเนาะ
2 เดือนแล้ว
เราเพิ่งมานี่บ่
แม่น
2 เดือนเนาะ
น้องผ่าตัดเฮ็ดเวียกบ่ได้แล้วก็เลยมา
โดยโดยโดย
มาก็แบบนี้แหละแบบคืออ้ายเห็นนี่แหละเฮือนซานก็กลางคืนน้องก็บ่ได้นอนเผาลูก
ลูกก็ยังน้อยเนาะ
หนึ่งแม่นหนึ่งมาก็ย้านเนาะเพราะว่ามันผาเฮือนก็บ่ดี ตี 1 ตี
อื
2ก็บ่ได้นอนได้อ้ายเอ้ยเผาน้องเผาลูก
ม ลำบากเนาะ
แม่น
อยู่นำกันก็ โอ้เลี้ยงลูกก็สองคนเนาะแถมร่างกายก็บ่สมบูรณ์เนาะ
แม่น
ก็เจ็บไข้เนาะ
บัดเวลากระเพาะขึ้นก็2-3มื้อก็ยังบ่เซา
อืม โอ้ โดยโดยโดย อันบักหล้านี่ไข้บ่อันน้องเว้าอยู่นะฮะ
ไข้
เป็นไข้เนาะ
แม่นไข้ได้2 วันแหละอ้ายเอ้ย
โอ้ยเนาะ
อันนี้ก็หาก็เซา
อืมโดยโดยโดย
ยาการผากเพิ่น บางครั้งก็น้องก็ยืมเงินเพิ่นไปซื้อยาเลย
เจ้าเจ้า อัน ผู้หล้านี่ใจจักปีแล้ว
พอดีปีนี้แหละ
ครบปีพอดีบ่
แม่น แต่แม่ก็ยังเฮ็ดเวียกบ่ได้ผ่าตัดก็ตอนคลอดนี่แหละผ่านะ
อื
ก็เลยว่าเป็นหนี้เป็นสินก็เลยผัวก็บ่ได้มา
ม
บัดนี้หลังจากนั้นก็โควิดก็แรงขึ้นบัดนี้งานการก็บ่ได้เฮ็ด
โดยโดยโดย
ก็อยู่ในห้องบัดนี้อยู่ในห้องก็ เวลาเจ็บเวลาเป็นก็ผัวก็บ่ได้ไปแล้วเผาตัวเองบัดเงินบัดกินคุมื้อ
อื
บัดค่าห้องก็ยัง 3-4 เดือนแล้วบ่ได้จ่ายเพิ่นแต่ว่าโชคดีแต่พวกอันผู้อันนะผู้ให้เช่านะเพิ่นใจดีเดะ
ม โดยโดยโดย
เพิ่นอนุโลมให้ตลอด ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆที่ยังเบิ่งยังเมตตา
โอ้เนาะก็ชื่นชมเนาะ
แม่น
โอ้ยที่เพิ่นยังเมตตาเนาะกับ
คนไทยก็ดีดี แม่น
เป็นมนุษย์ซึ่งกันและกันกับเพิ่นก็มีจิตน้ำใจเนาะที่ช่วยเหลือกันเนาะก็
แม่น แม่น ค่าโรงหมอค่าหยังก็บ่ได้เสียหลายแต่ว่าค่าใช้จ่ายหลายกว่าค่าโรงหมอก็เพิ่นช่วยเด้อ้ายปกติหาค่าโรงหมอ130,000
อ๋อ
แต่เพิ่นเอาก็ 30,000
โดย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 
แต่ว่าค่าใช้จ่ายอย่างอื่นเที่ยวไปเที่ยวมาบัดบ่มีรถ
เจ้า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 
ก็ถือว่าดีที่สุดดีที่ตรงว่าเพิ่นยังเอาชีวิตคืนมาแล้วก็เงินเพิ่นก็บ่ไหล
เจ้าเจ้า
เพิ่นเอาชีวิตน้องไว้ก่อน
เจ้าเจ้า
ก็ขอบคุณหมอหลายๆ
ก็ เจ้าเจ้าก็คือ
ที่ช่วยเหลือ
ก็คือตอนที่น้องอยู่ทำงานอยู่พุ่นเนาะ ที่สิมากลับมาบ้านเฮานี่คืออันการอยู่การกินมันบ่พอใช้จ่ายเนาะ
แม่น แล้วก็น้องอันมีเงิน4,000 บาทมาแต่ไทย
โดยโดย
มาฮอดบ้านยังเหลือเงิน200,000ลูกอยากได้ไก่เลี้ยงก็จำเป็นซื้อให้ลูกเพราะว่าป้าลูกไว้อยู่กับพ่อ
อื
ก็เลยสงสารลูกก็เลยมา
ม โดยโดยโดย แต่ว่าพ่อของน้องเพิ่นก็ติดต่อมาอยู่เดี๋ยวนี้เนาะ
แม่นคนเพิ่นก็บ่ได้ทิ่มคนน้อยนี่ค่ะ
โดยโดย
เพิ่นก็ติดต่อแต่ว่าเพิ่นมีหนี้มีสินเพิ่นหลาย
โดยโดยโดย
โอ้ย
ลูกกันลูกเนาะระวังเด้อระวังหัวเด้อ แต่ตอนนี้อยู่นำกันแค่ สามคนแถม
สามคน
เป็นน้ำเป็นหยังได้ซะเนาะอยู่กินจังได๋ข้าวน้ำซ้ำปลา
อันในหัวหนึ่งเข้าก็ได้ น้องหิวเอาหิวหยังหิวหลายน้องก็เจ็บกะอันผู้นี้แล้วไปตักอันน้ำสร้างกับแม่เฒ่า
อ๋อบักหล่านี่บ่
แม่นก็ได้กระตุกกะร่อน
บักหล่านี่อายุเท่าไหร่แล้วนี่ฮะ
อายุ5 ปี
ห้าเลยเนาะ
แม่น
โดยโดยโดย
ก็ใส่กระล่อนนั่นแหละไปตักให้อันน่ะข่อยก็ได้เฮาเฮ็ดได้ก็สงสารลูกจำเป็นเพราะว่าความยากจนนี่แหละ
เนาะ
แม่นตะกี้ก็หาเงินก็พอโอเคอยู่เฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังก็พอได้แต่ว่ามาแบบนี้ละ มันเป็นแบบนี้ละพยาธิก็ได้
โดยโดย
บัดเขาเพาะขึ้นแล้วก็ขึ้นได้อ้าย
หนักหนักสุดกับเวลาถ้ากระเพาะขึ้นนี่ลำบากแฮงเนาะ
ลำบากแฮงบางน้องเป็นคนโรคหัวใจบางที่ก็ซอกไป
เจ้า พอมีวิธีที่จะรักษาได้บ่
น้องก็ยังบ่รู้จักกับเงินกับบุญจักว่าสิไปหาหมอ
แต่ว่ารักษาน่าจะมีเนาะ
แม่มันแบบมันเป็นมามันอยากหากแบบนี้เลย
มันเจ็บบ่เนาะ
มันเจ็บมันแน่นขึ้น
เป็นถ้าเจ็บแน่นี่เป็นเวลาจักมื้อเพื่อมันสิหายนี่ฮะ
คันเจ็บวันอาทิตย์ก็เป็นวันคานวันพุธ
ปอ3-4มื้อพุ
แม่นบางที่น้องก็ต้มหากใบหญ้าขิวหยังกินนั่นแหละ กินไปแบบนั้นแหละแต่บุญเจ้าว่ามันดีหยังน้องเจ็บแฮงเนาะ กลางคืนก็แบบบ่มีคันสิไปเอิ้นใส่คนบัดเกรงใจ ก็เลยจำเป็นคุดทางใบหญ้าขิวหยังมาดังไปอยู่กับลูก จักอันใดย่านแน่จักอันใดเจ็บแน่
โดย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 
กันเวลาเข้าห้องน้ำก็ไปเอิ้นเพิ่น ไปอยู่นำคนน้อยนี่แหละ
เนาะ
ก็เลยว่าเออ กันเขาขอได้คนน้อยนี่แต่ข่อยบ่ให้เป็นอะไรข่อยก็บ่ให้ทุกข์อยู่แต่ข่อยบ่ให้
เจ้าเจ้าเจ้า
เขาว่าถ้าเอาคนน้อยเขาชีวิตข่อยสิสบายแต่ข่อยบ่เอา
เจ้า
เขายังให้งัวข่อยสามโตแต่ข่อยบ่เอา เป็นอะไรกับลูก
เจ้าเจ้าเจ้าเนาะ
อยู่ในศูนย์กักตัวผู้ใดก็อยากได้คนน้อยนี่ เขาว่ามันหูมันน่ะนะ
เนาะ
แต่ข่อยอะบ่ให้
เจ้าเจ้า อันนี้บ่หม่องนอนของน้องฮะ เป็น ລອງເປີດຝາເຂົາເບິ່ງຢູ່. ໂອ້
ລູກຊາຍໄຂ້ ນີ້ ເຂົ້າແບບນີ້ແຫຼະ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ. ໂອ້ ຝາແບບບໍ່ນັ້ນນີ້ ປິດຈັ່ງຊີ້ເລີຍບໍ່ນ້ອງນີ້ຮະ?
ແມ່ນ.
ໂອ້ຍ ແນ່ພີ່ນ້ອງ
ມັນສູງອ້າຍ ມັນໜັກ ຂ້ອຍກໍເລີຍແກະ ແກະແລ້ວກໍຕອກເອງ.
ອໍ ອັນນີ້ນີ້ ນ້ອງເຮັດເອງເລີຍບໍ່?
ອັນນີ້ຫາວານເພິ່ນເຮັດໃຫ້.
ອໍ ຫາອັນລະວານບໍ່? ແມ່ນ ຫາເພິ່ນເນາະ.
ເຮັດໃຫ້.
ຫາຄົນທີ່ຮູ້ຈັກບໍ່ ເພິ່ນມາເຮັດໃຫ້ເນາະ.
ແມ່ນ ແຕ່ເງິນຊື້ຜ້າກັບຈາດນະຂອງເອື້ອຍ ເພິ່ນກໍຊ່ອຍຢູ່ເອື້ອຍກໍ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ
ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍຄອບຄົວເພິ່ນນະອ້າຍ. ອັນນີ້ນ້ອງຕອກເອງ ເປັນຂໍ້ໄກ່ຫຍັງກໍນ້ອງເຮັດ ເຮັດແບບ
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ນ້ອງອະຢາກເຮັດ ແຕ່ເງິນທຶນມັນບໍ່ມີ ນ້ອງກໍເຮັດໄປແບບນັ້ນແຫຼະ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ບາງທີຫົດສວນກໍໃຫ້ລູກຊາຍຫິ້ວ ຊ່ອຍກັນຄົນລະຂ້າງກັບແມ່.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເພາະວ່າຢາກໄດ້ ຢາກໃຫ້ລູກໄດ້ກິນຄືເພິ່ນ.
ກໍເນາະ ເຮືອນກໍຫຼັງໃຫຍ່ຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນ ແມ່ນ ມັນບໍ່ແລ້ວເນາະ.
ມັນບໍ່ແລ້ວ ແລ້ວ
ຄືວ່າອຸປະສັກມັນຫຼາຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ພາລະກໍຫຼາຍ.
ແມ່ນ ແລ້ວກໍນ້ອງກໍບໍ່ຮູ້ຈັກຄວາມວ່າ ຊິແລ້ວມື້ໃດ ຈຸດໝາຍຢູ່ໃສ ນ້ອງຍັງບໍ່ຮູ້ຈັກເລີຍ ເພາະວ່າຢູ່ພຸ້ນກະ
ໂດຍ ໜີ້ ໂດຍ ໂດຍ
ໜີ້ກໍຍັງບໍ່ວິດ ກະຄັນຊິມາກະເພິ່ນດີກັບດີຢູ່ ນ້ອງກະບໍ່ຮູ້ຈັກຄວາມຊິເຮັດ ແຕ່ເຈົ້າຂອງຫ້ອງກະຍັງມາມື້ໃດເພິ່ນກະໃຫ້ມາ ແຕ່ວ່າຕ້ອງຮັບຜິດຊອບຂອງເພິ່ນນະ ເພາະວ່າເພິ່ນຊ່ວຍເຫຼືອຫຼາຍແລ້ວ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ນ້ອງກໍເລີຍເປັນແນວໃດກະ ເພິ່ນກໍຍັງໃຫ້ຄວາມເມດຕາ ບັດຊິໄປເຮັດໃສ່ເພິ່ນແບບນັ້ນ ນ້ອງກໍເລີຍບໍ່ໃຫ້ເຮັດແບບນັ້ນ ກໍເລີຍໃຫ້ຜົວຢູ່.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຢູ່ຈົນກວ່າເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນກໍຊ່ອຍຫຼາຍ ຊ່ອຍຫຼາຍ ຄືທີ່ວ່າເພິ່ນໃຫ້ທີ່ພັກອາໄສຫັ້ນແຫຼະ. ກໍຍັງວ່າ
ກໍທີ່ຊື່ນຊົມເນາະ ກໍທີ່ຜ່ານມາເນາະ.
ແມ່ນ ດີ
ທີ່ຜ່ານມາເນາະ.
ຂອບຄຸນເພິ່ນຫຼາຍໆ ຄົນໄທກໍທີ່ເບິ່ງເນາະ ນັບຕັ້ງແຕ່ຢູ່ໂຮງບານ ກໍບໍ່ລືມບຸນຄຸນເພິ່ນອ້າຍ ທີ່ວ່າເພິ່ນຍັງວ່າເຮົາເປັນຄົນຕ່າງດ້າວເນາະ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ນ້ອງບໍ່ມີບັດ ບໍ່ມີຫຍັງ ມີແຕ່ພາສປອດ ແຕ່ບໍ່ມີການຮັກສາ ເພິ່ນຍັງຊ່ວຍນະອ້າຍ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ກໍຖືວ່າເພິ່ນໃຫ້ຊີວິດໃໝ່.
ໂດຍ ໂດຍ.
ກໍຍັງໂຊກດີ ເພິ່ນຍັງວ່າດີເດ້ ເມດຕາກັບນ້ອງນະ.
ແລ້ວກໍເນາະ ໂອ້ ກໍຊື່ນຊົມເພິ່ນເນາະ.
ແມ່ນ ເພິ່ນດີ.
ເຈົ້າ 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 ເຈົ້າ.
ດີຈົນວ່າ
ເນາະ ກໍອັນ ເປັນຜ້າຫົ່ມມີແຄ່ນີ້ບໍ່ເນາະ?
ມີອີກຜືນໜຶ່ງ ຜືນທີ່ນ້ອງໄປຕາກໃຫ້.
ຜ້າຫົ່ມເສື້ອແພກໍຊິມີຊ່ຳນີ້ເນາະ.
ນ້ອງເອົາມາຈາກໄທໝົດ.
ໂອ້ ແຕ່ອັນປຸກອັນໝ່ອງອາໄສນີ້ນະ ຢູ່ໃຕ້ຕາລ່າງເຮືອນຍັງບໍ່ທັນເສັດເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ອັນນີ້ເຂົ້າບໍ່ ອັນນີ້ຫາເນາະ?
ເຂົ້າ.
ມີແຄ່ນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ເອື້ອຍເພິ່ນເອົາໃຫ້.
ອໍ ເຂົ້າກໍມີສ່ຳນີ້ເນາະ.
ໂຕນີ້ຫາເພິ່ນ ມັນຕົກໜາວອ້າຍ ມັນຕົກໜາວ ນ້ອງກໍເລີຍເອົາໄວ້ເກືອໄກ່ ມັນເປັນມອດນະ ມັນຂິວບໍ່ໂຕນີ້.
ອໍ ເຂົ້າມັນເສຍບໍ່ໂຕນີ້ຫະ?
ແມ່ນ ມັນເສຍ ເພິ່ນຊິຖິ້ມ ຂ້ອຍເສຍດາຍ ຂ້ອຍເລີຍໄວ້ເກືອໄກ່ໃຫ້ລູກ.
ໂດຍ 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 ເນາະ.
ແມ່ນ. ລູກຊາຍລະວ່າຄືບໍ່ເອົາໝູມາລ້ຽງອີ່ແມ່ ໝູມາແຕ່ໃສ ແມ່ກໍບໍ່ມີເງິນ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຄົນນ້ອຍກະຢູ່ແບບນີ້ນະ ເວລາເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳກະ ຄົນນ້ອຍນີ້ຖ້າບໍ່ເຫັນແມ່ກະໄຫ້ ກັບບາງທີກໍໄປຝາກແມ່ໃຫຍ່ເຮືອນນັ້ນ ດຶກດື່ນກາງຄືນນ້ອງກໍປຸກ.
ຄ່ຳກາງຄືນນີ້
ແມ່ນ.
ໄຫ້ບໍ່ລູກ ໄຫ້ບໍ່?
ລູກບໍ່ເຄີຍໄຫ້ ແຕ່ວ່າເວລາເຮົາປວດໜັກປວດຫຍັງອະ ໄປແລ້ວມັນຕື່ນ.
ອໍ ແມ່ນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ນ້ອງ
ແມ່ເປັນເນາະ ແຕ່ວ່ານ້ອງກໍຄືວ່ານະ ຢູ່ນຳກັນເນາະ ຄັນບໍ່ມີ
ບໍ່ມີຄົນຈັບ
ມັນບໍ່ມີຄົນຈັບຄົນຫຍັງກັບຢູ່ກັບລູກນ້ອຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ໜຶ່ງມາ ໜຶ່ງມາເຈົ້າຂອງແບບເປັນໂລກແນ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ແຂງແຮງແນ່ ມັນກໍຍາກ.
ເວລາກະເພາະຂຶ້ນກໍ ໂອ້ຍ ຈັກອັນໃດລູກ ຈັກອັນໃດຕົວເອງ.
ໂດຍ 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 ເນາະ.
ເບິ່ງດູ
ເນາະ
ຊີວິດ
ຜົວກໍບໍ່ຢູ່ ແລ້ວກໍຕົ້ນຫຼັກຕົ້ນເສົາກໍຍັງບໍ່
ຍັງບໍ່ແນ່ນອນ
ຍັງບໍ່ແນ່ບໍ່ນອນເນາະ.
ແມ່ນ. ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຊິມານຳບໍ່ ຫຼືວ່າຊິແນວໃດ ແຕ່ ໂດຍ ທ່ານລະປະ.
ໂດຍ ເຈົ້າ ເຈົ້າ ດຽວອ້າຍຊິອອກໄປຖ່າຍຂ້າງນອກເດີ.
ໂດຍ.
ດຽວອັນວ່າກັບອ້າຍກໍຊິລານ້ອງໄປແລ້ວເນາະ. ຄວາມເປັນຢູ່ຂອງນ້ອງກໍຕອນນີ້ກໍຖືວ່າໜັກເນາະ ຕອນນີ້ເນາະ ມີໂລກປະຈຳຕົວນຳ ແລ້ວກໍລ້ຽງລູກອີກສອງຄົນ ແລ້ວກໍເປັນຜູ້ຍິງນີ້ ເປັນນ້ຳເປັນຫຍັງກໍ
ຫິ້ວເອົາ
ຫິ້ວເອົາເນາະ ນ້ຳກິນເດ້.
ເອົາໝໍນ້ອຍນີ້ໄປຕັກກັບແມ່ເຖົ້າ.
ເປັນນ້ຳແບບໃດເນາະ?
ນ້ຳບໍ່ນີ້ແຫຼະ ນ້ຳສ້າງເພິ່ນຂຸດມາ.
ເປັນນ້ຳ ນ້ຳບາດານນີ້ບໍ່?
ມັນບໍ່ແມ່ນນ້ຳບາດານ ນ້ຳສ້າງເພິ່ນຂຸດນ້ຳບໍ່ນີ້.
ເອີ ນ້ຳສ້າງນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ນ້ຳບໍ່ເພິ່ນຂຸດ ກະຫິ້ວເດ້ ຕຸກຫິ້ວ ຕຸກກະຂໍເອົາເຮືອນຫຼັງ
ເປັນຖ້ວຍເປັນໝໍ້ເປັນຫຍັງມີພໍນັ້ນຢູ່ບໍ່?
ພໍໄດ້ ພໍໄດ້ຢູ່ ແຕ່ບໍ່ຫຼາຍ.
ໂອ້ ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ນີ້ ອັນນີ້ແຫຼະໄປຫິ້ວເອົານະ.
ອໍ ມີຕຸກອັນນີ້ບໍ່ ໄປຫິ້ວເອົານ້ຳຫະ?
ຕຸກອັນນີ້.
ໂອ້ ມັນຊິໄດ້ກຸ້ມຈັກມື້ນີ້ຫະ?
ກໍບາງທີກໍຈັກເລີຍ
ເນາະ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເພິ່ນໄປຕັກ ບາງທີກໍອຸ້ມລູກນ້ອຍນີ້ແຫຼະ.
ເນາະ.
ແຕ່ອັນນີ້ນ້ອງເຂົາໄຂ້.
ເຈົ້າ ດຽວອ້າຍຊິໄດ້ລານ້ອງໄປກ່ອນເດີ ດຽວຖ້າວ່ານັ້ນກໍຊິໄດ້ມາຫາໃໝ່ເນາະ. ດຽວອ້າຍກໍຊິອອກໄປຖ່າຍຮິມອັນບ້ານເຮືອນຂອງນ້ອງເນາະ ໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເຮົາເບິ່ງນຳກັນໃຫ້ຊົມເນາະວ່າຄອບຄົວຂອງເພິ່ນນີ້ ຂອງນ້ອງນີ້ ມັນບໍ່ໄດ້ແມ່ນແຄ່ຄຳເວົ້າເນາະ ວ່າມັນເກີດມາຈາກຄວາມເປັນຈິງເນາະ ເປັນທີ່ເພິ່ນໄດ້ເວົ້າເລົ່າມາໃຫ້ຟັງເນາະ. ກະສະບາຍດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຈົ້າ ເຈົ້າເນາະ ສະບາຍດີເດີ.
ข้างนอกเนาะ เพิ่นอยู่นะพี่น้อง หม่องอยู่อาศัยเนาะ แม่ลูกอ่อนสองคนเนาะพี่น้อง ลูกเพิ่นน่ะสองคน เປັนถ้วยเປັนບ່ວງเนาะพี่น้อง มีแค่นี้แหละ คุก็มีใบเดียวเนาะพี่น้อง ที่อยู่อาศัยเนาะ แล้วก็ที่พักเพิ่นน่ะ นี่พี่น้อง เสาเพิ่นแค่เพิ่นตั้งใส่นี่ซื่อๆ น่ะ จักมันสิทนส่ำใดเนาะ เพิ่นให้หาเนาะ หาคนพี่น้องน่ะมาเฮ็ดมานั่นเนาะ ພໍໄດ້ຢູ່ເພິ່ນວ່າ. ນີ້ບ່າວຊຽງຊິເລາະເບິ່ງໝ່ອງອາໄສເພິ່ນເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ເນາະ ເຮືອນເພິ່ນນະຫຼັງໃຫຍ່ຢູ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຄືວ່າແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ພາລະກໍຫຼາຍ ແຕ່ຕອນນີ້ເພິ່ນກະມີໂລກປະຈຳຕົວເນາະ ຖ້າໄດ້ເປັນແລ້ວກະ 3-4 ມື້ເພື່ອຊິຫາຍ ຊຶ່ງມີລູກນຳກັນ ຢູ່ນຳກັນນະ ແຄ່ເດັກນ້ອຍນະສອງຄົນເນາະ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນຂອງມຸມນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະເນາະ ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະບ່າວຊຽງກໍຊິໄດ້ລາໄປກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະບ່າວຊຽງກະໄດ້ຖາມເດ້ເນາະ ถามครอบครัวเพิ่นນະພີ່น้อง ລູກເພິ່ນກະສອງຄົນ ກະເດັກນ້ອຍເນາະ ຊຶ່ງນ້ອງຄົນນີ້ມີໂລກປະຈຳຕົວເນາະພີ່ນ້ອງ ຖ້າໄດ້ເປັນແລ້ວກະປະມານ 3-4 ມື້ເພື່ອຊິຫາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນຢູ່ນຳກັນນະສາມຄົນ ແຟນເພິ່ນນະຢູ່ຕ່າງປະເທດເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍຕິດຕໍ່ຫາກັນຢູ່ ແຕ່ວ່າໜີ້ສິນນີ້ຫຼາຍແຮງເພິ່ນວ່າເນາະພີ່ນ້ອງ. ຊຶ່ງຢູ່ນຳກັນ ທີ່ຢູ່ອາໄສເພິ່ນນະຄືຂ້າງຫຼັງນີ້ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຢູ່ກະຕູບເນາະ ພໍໄດ້ຢູ່ບັນເທົາເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເงิນຄຳກໍບໍ່ມີເນາະ. ກະບ່າວຊຽງກະບໍ່ໄດ້ຖາມລາຍລະອຽດພໍປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າຖ້າຊິເລົ່າເບິດມື້ມັນກໍບໍ່ຈົບເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະເນາະ ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບມື້ນີ້ກະບ່າວຊຽງກະຊິໄດ້ລາພີ່ລານ້ອງໄປອີກແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເນາະ MC ທຸກຄົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາ ບໍ່ວ່າໃໝ່ຫຼືເກົ່າເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບບ່າວຊຽງຕະຫຼອດມາເນາະ. ກໍຂໍໃຫ້ມີແຮງ ມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າໃຫ້ມີເນາະ. ທຳການທຳງານສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ຈະເລີນໃນການທີ່ການງານເນາະ. ຂຶ້ນລົດລົງເຮືອກໍຕອນນີ້ກໍຂໍໃຫ້ໄປຮອດໄປເຖິງໃນທີ່ຈຸດເປົ້າໝາຍເດີ. ສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວຊຽງກໍຊິໄດ້ລາພີ່ລານ້ອງໄປເນາະ ກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີໝູ່ເພື່ອນພີ່ນ້ອງ ພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ.